สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ คลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลในเดือนกันยายน 2566 ท่านใดที่ต้องการดูดวง 12 ราศีในเดือนสิงหาคมนะคะ กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้นะคะ ทิ้งที่อยู่ หรือไปที่หน้าช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ แล้วไปที่ playlist รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มา กรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ท่านที่แบบอยากจะดูดวงแบบละเอียด อยากจะดูดวงแบบละเอียด ดวงที่ว่าเป็นของ ตัวเองจริงๆอ่ะ คืออยากจะดูดวงแบบละเอียดดวงที่มันเป็นของตัวเองจริงๆอ่ะ คุณก็สามารถดูได้นะคะ สามารถดูได้ ก็คลิปนี้จะเป็นคำทำนายใน 30 วันของเดือนกันยายน 2566 นะคะ ก็ คลิปนี้จะตัดเวลานะคะ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 15 ธันวาคม โอ๊ย ขอโทษค่ะ พูดผิด คลิปนี้เป็นของราศีตุลนะคะ คลิปนี้เป็นของราศีตุล เพราะฉะนั้นเนี่ย จะตัดเวลาตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ใช้ดูได้ทั้งราศีตุล กับลัคนาตุลค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน แล้วก็ท่านที่เกิดในลัคนาตุลก็ใช้อันนี้ดูได้ นี่คือช่วงเวลา ในเดือนกันยายนน่ะ คือช่วงเวลาของการหยุดพักผ่อนชั่วคราว หลังจากบรรลุความสำเร็จด้วยความเหนื่อยยากลำบากกายาเหลือเกิน เท่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะ ทำงานหนักมาก คุณใช้สมองคิดเยอะ ด้วยอิทธิพลของดาวราหูอ่ะ ที่มันเล็งดวงคุณน่ะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทำให้คุณเนี่ย เหนื่อยกับหลายๆอย่างที่มันประดังประเดเข้ามามากมาย คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับรางวัลด้วยนะ มีเกณฑ์ในเดือนกันยายนเนี่ยท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับรางวัล หรืออาจจะเป็นรางวัลในสายงาน รางวัลประกวดโครงงานยอดเยี่ยม รางวัลสถาปนิกดีเด่น รางวัลดาราดีเด่น รางวัลอะไรสักอย่างหนึ่ง งานและกิจกรรมที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย มันจะสานต่อ คุณจะมีชื่อเสียงในสายงานนะคะ จะมีความสำเร็จ ท่านจะมีความสำเร็จเข้ามา เพื่อนฝูงพี่น้องคนใกล้ชิดจะนำโชคลาภความสำเร็จมาให้ แต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะรู้สึกท้อแท้เหน็ดเหนื่อย รู้สึกแบบ ชีวิตเนี่ยทำไมชีวิตมันถึงมีแต่เรื่องวุ่นวาย ทำไมชีวิตมันถึงมีแต่ปัญหา ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะถูกโมหะจริตครอบงำ ตกเป็นทาสด้วยความงมงาย ความลุ่มหลงในเพศตรงข้ามอย่างขาดสติ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณไปเจอคนไม่ดี และลุ่มหลงเพศตรงข้ามอย่างขาดสติ ยอมเป็นทาสรัก เป็นสิ่งที่ ทำให้คุณเนี่ยตกต่ำจากการที่ลุ่มหลงมัวเมาในกิเลสตัณหา กิเลสตัณหา เซ็ก ความสัมพันธ์ทางเพศแบบไม่ถูกจารีตประเพณี การขาดการยับยั้งชั่งใจ ทำให้คุณเนี่ยทำในสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมาย หรือไม่ถูกต้องตามศีลธรรม เพราะคุณน่ะทำตามอารมณ์ตัวเอง ทุกอย่างที่คุณทำเนี่ยอยู่ภายใต้อารมณ์ รักโลภโกรธหลง ให้คุณตั้งสติให้ดีหน่อย ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณตกเป็นทาสอารมณ์ของตัวเอง ตกหลุมพราง ตกหลุมพรางของตัณหา ตกหลุมพรางของความโลภ หลุมพรางของตัณหาราคะ ให้ตั้งสติหน่อย ช่วงนี้เป็นช่วงการตั้งสติ คุณอาจจะมีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะ ในบางท่านเนี่ย คือมันมีปัญหาเข้ามาแล้วทำให้คุณเนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลังคุณเลยก็เลยรู้สึกเครียด เพราะว่าคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นยังไงดี เพราะว่า เพื่อนฝูงแล้วก็คนใกล้ชิดเนี่ยก็ทำให้คุณเนี่ยหนักใจ คนที่อยู่ใกล้ๆตัว เพื่อนฝูงกับคนรักเนี่ยก็แผงฤทธิ์แผงเดชหาเรื่องทะเลาะกับคุณ ทำให้คุณเนี่ย เสียความมั่นใจในตัวเอง เพราะว่าเพศตรงข้ามเนี่ยทำให้คุณน่ะ ทุกข์ใจ ทำให้คุณเนี่ย เสียเซลล์ และคุณก็โดนญาติพี่น้องรุม เป็นเพราะว่าคุณอะเอาปัญหาของตัวเองอะ ไปเล่าให้ญาติพี่น้องฟัง คุณอะเอาปัญหาของตัวเองอะไปเล่าให้ญาติพี่น้องฟัง แล้วทีเนี้ยพอมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย ญาติพี่น้องก็ จะ มาเล่นงานคุณ กับเพื่อนกับฝูงเนี่ยให้ ระวังหน่อยอาจจะมีการทะเลาะแตกแยกหรือสิ้นสุดความสัมพันธ์ เพื่อนฝูงเวลาเขาเดือดร้อนน่ะเขาก็วิ่งมาขอความช่วยเหลือคุณ เพราะเขาอยากจะพิสูจน์ว่าคุณเป็นเพื่อนแท้ไหม แต่เมื่อเขาพิสูจน์ได้ว่าคุณเป็นเพื่อนแท้เนี่ยเขาก็หาเรื่องเอารัดเอาเปรียบคุณ คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคดีความทางด้าน มรดกนะ ท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับคดีความอ่ะ มันจะเป็นคดีทางด้านมรดก คุณจะมีความสุขกับการได้อยู่กับสัตว์เลี้ยง อยู่กับลูก แต่ท่านที่เป็น สาวโสด ท่านที่เป็นสาวโสด หนุ่มโสด สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย ท่านมีเกณฑ์จะได้คู่เป็นคนต่างชาติ มีดวงที่จะได้คู่เป็นคนต่างชาติเข้ามา ในด้านปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ คุณน่ะควรจะ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีหน่อยอ่ะ มันจะเป็นเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับ ทำงานหนักหักโหม พักผ่อนน้อย คุณควรจะทำบุญให้กับมูลนิธิหรือโรงพยาบาล เพื่อให้ ปัญหาที่มันหนักเนี่ยมันเบาทุเลาเบาบางลง เมื่อปัญหาต่างๆมันทุเลาเบาบางลงเนี่ย มันก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น คุณจะต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ดุลพินิจ ในการ ตัดสินใจนะจ๊ะ ปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ณเวลานี้ตอนนี้ ถ้าคุณเป็นฝ่าย ถูกต้องเนี่ย คุณก็จะได้รับความเป็นธรรม ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกอ่ะ คุณก็จะได้รับความเป็นธรรม ในบางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องคดี เกี่ยวกับคดีความนะ ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลเนี่ย ราศีตุลกับลัคนาตุลในเดือนกันยาเนี่ย เอ๋มองว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับคดีความเข้ามา คุณจะได้นารีอุปถัมภ์เป็นอาจจะเป็นป้าหรือเป็นแม่เนี่ย เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุน ท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกค้าขาย โดยเฉพาะขายพวกของกินเนี่ยจะประสบความสำเร็จมาก ท่านที่ทำธุรกิจขายอาหาร ขายเครื่องดื่ม ขายของกินเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างมากนะจ๊ะ คุณจะได้ งานที่สังคมยอมรับอะเหมือนกับว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยระดับผู้บริหาร ระดับผู้บริหาร ทหารตำรวจ นักการเมืองระดับผู้บริหารสสนักการเมืองหมอที่มีคุณหมอที่มีชื่อเสียงสส สวทหารตำรวจระดับผู้บริหารเนี่ยเขาจะให้เครดิตทางการเงินคุณ เวลาคุณน่ะไปคุยขอกู้สินเชื่ออะไรแบบนี้เขาอาจจะรอหรือไม่ก็อาจจะเกิดจากการที่ว่า คุณจะได้เงินจากคนที่เป็นใหญ่เป็นโตอ่ะเหมือนกับว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากหนึ่งเลยนะมีเกณฑ์ได้เงินจากผู้บริหารระดับสูง คนต่างชาติ คนที่ทำงานทางด้านต่างประเทศคนที่ทำงานโรงแรม หมอที่มีชื่อเสียงทหารตำรวจระดับสูง เพราะว่า มีคนมองเห็นความสามารถสังคมให้การยอมรับ สังคมให้การยอมรับในฝีมือความสามารถในการทำงานของคุณ คุณมีความสามารถในการทำงานทำให้สังคมเนี่ยยอมรับและคุณก็จะได้รับเครดิตเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยความที่ว่าคุณมีฝีมือในการทำงานเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยได้เงินจากตรงนี้เป็น ได้เงินเป็นกอบเป็นกำสังคมใกล้ตัวคุณเนี่ยจะยอมรับในความสามารถของคุณหรืออีกแง่หนึ่งในเดือนกันยายนเนี่ยคุณอาจจะได้ติดต่องาน จะได้ติดต่องานกับคนต่างชาติ จะได้เงินจากคนต่างชาติจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากคนต่างชาติจะได้ติดต่องานกับคนต่างชาติอาชีพการงานของคุณจะเจริญก้าวหน้าดีเพราะมีนารีอุปถัมภ์อาจจะเป็นเจ้านายเพศหญิงที่สูงศักดิ์คุณหญิงคุณนายคุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนเงินเดือนได้เลื่อนขั้น และผลพลอยได้จากความสามารถของคุณเนี่ยก็ทำให้คุณเนี่ยมีการเติบโตทางธุรกิจ คุณอาจจะไปติดต่อกู้เงินธนาคารน่ะแล้วผ่านน่ะ ถ้าเป็นการติดต่อ เพื่อกู้เงินธนาคารน่ะ ผ่าน บอกได้เลยว่าผ่าน แต่คุณต้องระวังโรค ความดันโลหิตสูงความดันโลหิตสูงความดันโลหิตต่ำหน้ามืด คุณน่ะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะลุ่มหลงในเรื่องความรักอ่ะแล้วเหมือนกับว่าเจอเพศตรงข้ามหลอกเงินน่ะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง ในเดือนกันยายนเนี่ยจะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นท่านมีสิทธิ์ได้ถ้วยรางวัลคุณจะสามารถหาเงินได้สองทาง แต่เพราะ บาปกรรมหรืออะไรสักอย่างไม่รู้นะ มันก็จะมีปัญหามากระทบจิตใจอ่ะ คือคุณจะมีความทุกข์ แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับพวกคุณไสยมนต์ดำอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะ ให้ระวังอ่ะ จะเจอเพศตรงข้าม จะเจอเพศตรงข้าม ให้ระวังอ่ะ จะเจอเพศตรงข้ามทำเสน่ห์ ทำของใส่ คุณเป็นคนที่ขยันนะ แล้วก็เพื่อนฝูงคนใกล้ตัวคุณอ่ะจะแผงฤทธิ์ให้คุณเดือดร้อนอ่ะ แต่ความที่ว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน คุณก็เลยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าคุณอ่ะอยากจะหาเงินมากกว่า คือคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณ เพื่อนฝูง คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณอ่ะจะแผงฤทธิ์ทำให้คุณอ่ะเดือดร้อน แต่ใจคุณอ่ะอยากจะทำงานหาเงินมากกว่า คุณก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไร ไม่ได้ใส่ใจอะไรในสิ่งที่เขาทำ เพราะคุณคิดแค่ว่าหาเงิน เหมือนคุณอ่ะต้องการหาเงินอ่ะ แต่มีคนวางกับดักจะจับคุณ แล้วก็อันเนี้ยจะเกี่ยวกับไสยศาสตร์ ลางร้าย ไสยศาสตร์มนต์ดำ มีสิทธิ์ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลโชคดีค่ะ